สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีค่ะ เช้าวันเสาร์ค่ะ พี่น้องมาทำอาหารเช้าให้ลูกค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าจะทานอะไรกันบ้างเอ่ยทำอาหารเช้าให้สาวน้อยค่ะ มาดูกันค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ว่าลาวน้อยจะทานอะไรใช่ไหมคะลาวน้อยค่ะ เรามาดูกันค่ะ ว่าหนูจะกินอะไรใช่ไหมคะวันนี้ใช่ไหม
Cheese, bacon and an egg.
ใช่ไหมคะ มาค่ะมา เบคอนค่ะวันนี้ สาวน้อยสั่งมาเมนูเบคอนนะคะ พี่น้อง เบคอนกับไข่ดาวค่ะ ตอนนี้แม่กำลังทอดเบคอนนะคะ พี่น้องค่ะ เบคอนชิ้นใหญ่มากค่ะ ดูสิคะ ว้าว เบคอนกับไข่ดาว มื้อเช้าของลูกๆค่ะ ง่ายๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ มื้อเช้ามื้อสำคัญค่ะ มื้อเช้าอาหารสมองนะคะ พี่น้องค่ะ ว้าว ดูสีเบคอนสิคะ เบคอนสีสวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลูกสาวบอกว่าขอกรอบๆนะคะ คุณแม่ขาจัดไปค่ะกรอบๆเสร็จแล้วค่ะ พี่น้องค่ะเสร็จแล้วค่ะ มาเสิร์ฟลูกๆกันนะคะ พี่น้องค่ะเอาไปเสิร์ฟลูกสาวกันค่ะ เบคอนกับไข่ดาวนะคะ พี่น้องค่ะว้าวกินแบบง่ายๆนะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟลูกๆกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พี่น้องเสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าง่ายๆค่ะ เบคอนกับไข่ดาว ของลูกสาวกับลูกชายไปเสิร์ฟกันค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมา Here you go Here you go ลูกสาวไปเลยค่ะ Here you go ลูกชายนะคะ วันนี้กินง่ายๆนะคะ ขอบคุณหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ซัมซนขอบคุณหันหน้ามาดีขอบคุณครับดีๆแซ่บปะคะ
ค่ะค่ะ
แซ่บครับ
ครับครับ
มื้อเช้าค่ะ มื้อเช้าง่ายๆค่ะ เรามากินมื้อเช้าด้วยกันนะคะ เบคอนกับไข่ดาวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดแม่ส้มต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ส้มและสองพี่น้องด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่ส้มไปเยี่ยม ไปชมเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่ก็จะกินแบบนี้นะคะ แม่ส้มสีกินง่ายๆค่ะ เบคอน แล้วก็มีข้าว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแจ่วบองเด้อพี่น้อง นี่แหละมื้อเช้าของแม่สมศรีค่ะ มีข้าวเบคอนแล้วก็แจ่วบองเด้อพี่น้องค่ะ แจ่วบองแซ่บๆค่ะ มื้อเช้านะคะ ชีวิตเมียฝรั่งนะคะ พี่น้องค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ